คู่นี้เป็น ลูกเชื้อนะ รอดไม่กี่ตัวนะผม แม่ปลากัดป่านะ <coughs> พ่อเป็นอินโดนะ คู่นี้เป็นลูกเชื้อนะ อายุสิบสี่เดือนนะ <laughs> ปีกว่านะ อายุดีมากเลยผม ตัวขนาดสวยพอดีนะ เหลืออยู่สี่ตัวนะ เดี๋ยวไว้ทำสายพันธุ์นะผม ต่อยอดนะ นี่ปีแรกนะผมปีแรกคู่นี้นะ เป็น แม่ปลากัดป่าผู้ อินโดนะ ออกมาคอกแรกแบบนี้เลยนะผมปีแรกนะ เดี๋ยวผมจะเอาสองตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะ ไปผสมกับแม่นะผมแม่ตัวเมียนะผม อินโดหรือว่ามาเลก็ได้นะเดี๋ยวจะทำสายพันธุ์ต่อไปนะผม สวยมากนะสองตัวนี้นะผม มีอีกสองตัวนะตัวผู้นะผม ชูสองตัวนี้ก่อนนะผม น้องเล็กนะสองตัวนี้น้องเล็กนะ มีอีกสองตัวนะเดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้ดูนะผม เอามาโชว์เฉยๆนะผมไว้ทำสายพันธุ์นะ อายุสิบสี่เดือนนะ <laughs> สิบสี่เดือนย่างสิบห้าเดือนแล้วนะตัวแค่นี้ครับผม ตัวเล็กนิดเดียวนะ พ่อมันตัวเล็กนะผมไม่โตเหมือนกันนะผม ผมก็เลยเอามาผสมกับปลากัดป่านะทำสายพันธุ์นะผม ต่อยอดนะ พ่อมันแคระนะไม่โตนะ ผมก็เลยเอามาผสมกับปลากัดป่านะไม่ปลากัดป่า ลูกคอกแรกนะนี่ลูกคอกแรกปีแรกนะผม ออกเป็นสีเทานะ สีเทาเหมือนพ่อมันนะพ่อมันสีเทานะผมเทาดำนะ คอกแรกนะปีแรกนะผมเหลือรอดสี่ห้าตัวนะ ไว้ทำสายนะโชคดีนะผม สวยมากนะเดี๋ยวผมจะทำสายนะปีหน้ารอชมนะผม ปีหน้ารอชมนะ เหลือตัวผู้สีเขียวสองตัวนะสีเทาสองตัวคู่นี้เป็นสีเทานะออกเทาเขียวๆนะ เทาอมเขียวนะ เพราะว่าแม่มันเป็นสีเขียวนะผม แม่มันปลาเป็นปลากัดป่านะสีเขียว นี่นะ โอ้โหสวยมากนะผม ปีแรกได้ลูกออกมาแบบนี้เลยนะผมเนื้อตัวแบบนี้เลยนะสวยมากนะ เดี๋ยวจะทำเป็นสายพันธุ์ต่อไปนะผม ไว้ทำสายพันธุ์นะ มีเวลนะมีเวลนะผม โอเคเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะขอบคุณครับ